สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกุ้งคั่วเกลือกันครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นกุ้งขาวครับได้มาตัวใหญ่เลยครับ ก็เดี๋ยวให้เราล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดึงเส้นดำออกจากตัวกุ้งนะครับ วิธีการดึงเส้นดำออกจากตัวกุ้ง โดยที่เราไม่ต้องแกะเปลือกครับ ก็จะใช้เป็นนี่เลยครับ เป็นไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้ปลายแหลมก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ จิ้มไปที่ข้อหลังของกุ้งครับ ประมาณข้อที่2เลยครับ จิ้มไปได้ทะลุอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ งัดขึ้นมาครับ แล้วก็เราก็จะสามารถดึงเอาเส้นดำออกจากตัวกุ้งได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ เท่านี้เราก็จะได้ทานกุ้งที่ไม่มีเส้นดำแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของกระเพาะอาหารตรงหัวกุ้งครับ ก็จะอยู่ตรงกลีกุ้งอย่างนี้นะครับ ใครต้องการนำออกก็สามารถตัดกลีแล้วก็แคะออกมาได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะไม่ได้เอาออกนะ เพราะว่าไม่ได้ทานหัวอยู่แล้วครับ ตัวกุ้งเราก็ แคะเอาเส้นดำออกให้หมดเลยครับ ดึงออกมาได้ง่ายๆเลยครับ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ เท่านี้เราก็จะได้เป็นกุ้งที่เราดึงเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ให้พักรอไว้ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มกันก่อนเลยครับ วันนี้ก็จะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบตำง่ายๆนะครับ ก็จะมีเป็น รากผักชี พริกขี้หนูสวน กระเทียมไทย มะนาว น้ำปลา ก็น้ำตาลปี๊บนะครับ ก่อนอื่นก็กระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกครับนำมาโขลกก่อนเลยนะครับ ใครจะใช้วิธีการโขลกอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะนำไปใส่เครื่องปั่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำปริมาณไม่มากก็ใช้วิธีการโขลกเอาเลยครับ พอได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับ ก็ตามด้วยน้ำมะนาวครับ เราใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนนะครับ จะทำให้น้ำจิ้มของเราออกมาสีสวยนะ พริกจะไม่ดำง่ายครับ แล้วก็ เคล้าให้พริกกระเทียมรากผักชีโดนกับน้ำมะนาวให้ทั่วกันครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ รสชาตินี้ก็สามารถปรุงได้ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบทานรสชาติออกเปรี้ยวเค็มหวานขนาดไหนครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ผสมให้เข้ากันดีเลยครับ หอมดีมาก เสร็จแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ โอ้โหแซ่บมากครับอันนี้ตักใส่ถ้วยพักรอไว้ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กุ้งครับอันนี้ก็ใส่ลงไปในกระทะได้เลยครับ แล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับ ให้แค่พอมีรสชาตินะครับ เปิดเตาได้เลยนะ แล้วก็ใบเตยครับ ช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็ สีสันให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัดหนีบใส่ลงไปได้เลย ง่ายๆเลยครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับให้พอมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะ แล้วก็ผัดคั่วให้ กุ้งสุกดีเลยนะครับแต่ว่าเวลาที่เราทำกุ้งคั่วเกลือเนี่ยครับเราจะไม่ทำให้กุ้งสุกมากเกินไปนะครับเอาแค่พอดีพอดีนะเพราะว่าเกิดเราปรุงจนกุ้งสุกมากเกินไปอ่ะตัวกุ้งก็จะแห้งครับทานไม่อร่อย ถ้าเกิดสุกพอดีนี่เนื้อกุ้งจะหวานแล้วก็กรอบเด้งดีมากครับ คนๆสักหน่อยครับให้เกลือละลายแล้วก็โดนกุ้งทั่วๆกันเลยครับ เป็นเมนูที่ทำทานได้ง่ายมากๆครับ เรียกว่า อร่อยแล้วก็ทำง่ายสุดๆเลยครับ เวลาไปทะเลเนี่ยโหเมนูยอดฮิตเลยครับกุ้งคั่วเกลือเงี้ยโหทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นกับแกล้มก็ได้ครับทานกับข้าวก็อร่อย ทานได้ทั้งครอบครัวเลย กุ้งสดๆกรอบๆหวานๆครับ ง่ายมาก เนี่ยครับพอกระทะเริ่มที่จะร้อนขึ้นมากุ้งก็จะส่งกลิ่นหอมดีแล้ว ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับเราปรุงไม่นานนะ เดี๋ยวพลิกๆกับกุ้งให้โดนความร้อนทั่วๆกันครับ วันนี้กุ้งตัวใหญ่ก็ใช้เวลาคั่วนานนิดนึงครับเพื่อให้สุกถึงข้างในนะครับ น้ำเราก็ทยอยใส่ลงไปนะครับหยอดทีละนิดแค่พอมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกติดก้นกระทะก็พอครับแต่เกิดเราใส่เยอะเกินไปก็จะเสียความหวานของกุ้งไปกับน้ำหมดครับ เนี่ยครับตอนนี้ผมก็คั่วกุ้งมาได้ประมาณ 2-3 นาทีครับกุ้งก็จะสุกดีแล้วนะนี่เลย โอเคดูนะครับสุกทั่วก็ใช้ได้แล้วครับ ระยะเวลาขึ้นอยู่กับขนาดของตัวกุ้งด้วยนะครับนี่คราวนี้กำลังดีแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ กุ้งคั่วเกลือหอมๆเลยครับ แล้วก็เสิร์ฟทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราเตรียมไว้เลยครับ เท่านี้แหละครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วครับกุ้งคั่วเกลือสุกกำลังดีนะหอมๆครับทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยครับ เสร็จแล้วก็ลองชิมดูหน่อยครับ เนื้อกุ้งยังกรอบเด้งเลยครับ นี่เลยครับ เนื้อกุ้งเด้งๆกรอบๆหวานๆเลยนะ เดี๋ยวขอลองชิมกุ้งเปล่าดูก่อนนะครับ หวานแล้วก็กรอบเด้งดีมากครับ กุ้งสดดีเลย ชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับ ก็ยัดจิ้มเลยนะ อร่อยแล้วก็แซ่บมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ